ทำไมบริษัทใหญ่ถึงลงทุนกับ Smart Film ในห้องประชุม ในยุคที่ข้อมูลคือสิ่งสำคัญที่สุด ห้องประชุมไม่ได้เป็นแค่สถานที่สำหรับพูดคุยเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์กลางของการวางแผนธุรกิจและกลยุทธ์สำคัญ ทำไมบริษัทระดับโลกถึงลงทุนกับ Smart Film ในห้องประชุมของพวกเขา 1. เพิ่มความเป็นมืออาชีพและภาพลักษณ์องค์กร ห้องประชุมคือตัวแทนของบริษัท โดยเฉพาะเวลาที่ต้องการต้อนรับลูกค้าหรือนักลงทุนหรือพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจ Smart Film ช่วยให้ห้องประชุมของคุณดูไฮเทคและทันสมัย แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียด และความเป็นมืออาชีพขององค์กร สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เพิ่มโอกาสในการปิดดีลได้ง่ายขึ้น 2. ป้องกันข้อมูลรั่วไหล Smart Film เปลี่ยนกระจกให้เป็นทึบได้ในทันที กดปุ่มเพื่อความเป็นส่วนตัว ป้องกันไม่ให้คนภายนอกมองเข้ามาได้ ลดความเสี่ยงของการรั่วไหลของข้อมูล โดยเฉพาะกับเอกสารสำคัญแผนการตลาดหรือข้อตกลงทางธุรกิจสำหรับองค์กรที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของข้อมูล การติด Smart Film จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดค่ะ 3. ควบคุมแสงได้ง่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการประชุม Smart Film ช่วยให้คุณควบคุมแสงได้อย่างง่ายดาย ปิดกั้นแสงเพียงกดปุ่มเดียว ไม่ต้องใช้ผ้าม่านหรือมูลี่ให้เกะกะ ช่วยลดอาการเมื่อยล้าสายตาทำให้ทุกคนในที่ประชุมมีสมาธิมากขึ้น 4. ลดต้นทุนในระยะยาว ห้องประชุมที่ใช้ผ้าม่านหรือมูลี่มักเจอปัญหาอะไรบ้างเก็บฝุ่นทำให้เกิดภูมิแพ้และต้องทำความสะอาดบ่อย
ผ้าม่าน
ผ้าม่านเสื่อมสภาพเร็วต้องเปลี่ยนทุกๆ 2-3 ปี ระบบเชือกรางมูลี่อาจจะพังง่ายทำให้เสียค่าซ่อมแซมเรื่อยๆ Smart Film คือทางเลือกที่ดีกว่า ใช้งานได้นานกว่า 10 ปี ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ไม่ต้องทำความสะอาดบ่อย ลดฝุ่นสะสมในห้องประชุม ช่วยประหยัดพลังงานโดยการลดความร้อนจากแสงแดดทำให้แอร์ทำงานน้อยลง แม้ว่า Smart Film อาจมีต้นทุนที่เริ่มต้นสูงกว่า แต่ในระยะยาวช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์กรได้มากกว่าหลายเท่า นี่แหละคือเหตุผลที่บริษัทใหญ่ๆเลือก Smart Film อยากให้ห้องประชุมของคุณล้ำขึ้นทักมาหาเราได้เลยนะคะ